พอจะบอกแบรนด์ได้ไหมว่าใช้ของแบรนด์อะไรอยู่
เออเป็นแบรนด์สีชมพูอ่อนนะคะ ไป search เจอเลย
สวัสดีค่ะทุกคน Ri en ปักหมุดเรื่องน้องจัก EP นี้นะคะ เราจะพาไปดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการดูแลผิวใต้วงแขนกันยังไงบ้าง วันนี้อยากจะถามว่ามีวิธีการดูแลผิวใต้วงแขนของตัวเองยังไงบ้าง
ก็มีใช้พวกครีมแล้วก็ใช้สครับ
พี่อยากถามว่าวันนี้เรามีวิธีการดูแลผิวใต้วงแขนยังไงบ้างเพราะเห็นแบบเราแต่งตัวชูวงแขนอะไรอย่างนี้
ก็อันดับแรกก็คือจะมี scrub ก่อน แล้วก็ใช้เป็นโทนเนอร์ น่าจะเป็นโทนเนอร์ค่ะ แล้วก็เป็นครีมบำรุง แล้วก็เป็นโรลออนตามใช่
พอจะบอกแบรนด์ได้ไหมว่าใช้ของแบรนด์อะไรอยู่
เออเป็นแบรนด์สีชมพูอ่อนนะคะ ทุกคนไปตาม
ขึ้นต้นด้วยตัว R
ขึ้นต้นด้วย R ใช่แบรนด์สีชมพูอ่อนนะ ไป search เจอเลย
มันดีมากเลยใช่ไหม
ดีใช้อยู่เพราะว่าใช้เป็นขวดใหญ่เป็นโทนเนอร์
อืมใช้เป็นเซตใหญ่เลยโอเค
ใช่
ก็มีเป็น
เราไม่อย่างอื่นมาเลเซอร์อย่างเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ แค่เลเซอร์
โอเคไม่เป็นไร แต่ว่าวันนี้พี่จะมีแบบว่าวิธีการดูแลผิวใต้วงแขนแบบเป็นสกินแคร์รักแร้แบบเพิ่ม step ขึ้นมาจากการเลเซอร์เพื่อที่ให้วงแขนของเรามันเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสขึ้น เป็นตัวนี้นะคะ เป็นสกินแคร์รักแร้ Ri en ตัวนี้จะช่วยเรื่องกระจ่างใสเรียบเนียนแล้วก็นุ่มชุ่มชื้นด้วยใช้3 step เลยมี scrub essence แล้วก็ครีม